ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มีโอกาสได้มา เดินเล่นที่ชะอำนะครับเพชรบุรี ก็ช่วงเช้าๆนะครับอากาศกำลังดี พามาดูนี่ก็เป็น ลักษณะ น้ำที่ชะอำนะครับในช่วงเช้าตอนนี้วันนี้อากาศครึ้มนะครับเมฆครึ้มก็ ประมาณ เจ็ดโมงแล้วนะครับ วัฏจักรของธรรมชาติทะเลนะครับกลางคืนน้ำขึ้นนะครับ พอช่วงสายๆกลางวันน้ำก็จะเริ่มลงแล้วนะครับน้ำก็เริ่มลงแล้ว ก็ ตอนนี้ก็จะพัดพาขยะขึ้นมานะครับสิ่งที่เห็นนะครับมาเกยแล้วก็ มาวางไว้บนชายหาดนะครับแล้วน้ำก็ค่อยๆลงไปนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีร่องรอยของขยะนะครับ เกิดขึ้นนะครับตามชายหาด แต่ช่วงเช้าทะเลค่อนข้างแรงนะครับ น้ำพัดแรงแต่ก็ยังมีคนลงเล่นนะครับมีคนลงเล่น ในบางส่วน สิ่งที่น้ำพัดขึ้นมาก็จะเป็น ขยะนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นขยะ ช่วงนี้ร้านค้าก็ยังไม่ได้ กางเต็นท์นะครับยังหุบเต็นท์อยู่ ในหลายๆจุด เสียดายนะครับที่ ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มีคลิปเมื่อตอนเย็นที่ ขี่ม้ากันนะครับอย่างสนุกสนุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำมาเล่าฝากกันนะครับก็ เป็นเรื่องราวเล็กๆที่นำมา ถ่ายทอดให้กับ เพื่อนๆนะครับได้รับฟังนะครับก็ขอบคุณมากนะครับท่านไหนที่ได้ดูคลิปนี้ นะครับให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากครับ